สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผู้เจริญในธรรมทุกท่าน ในอีกประมาณ 15-20 นาทีข้างหน้านี้ ท่านจะได้ไขรหัสลับของชีวิตที่ผูกพันต่อวันเกิดของท่าน ท่านจะเข้าใจว่ารากเหง้าทั้งจิตวิญญาณของท่านมาจากไหน และที่สำคัญที่สุด ท่านจะได้รับเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ คือคาถาประจำวันเกิด เพื่อใช้เป็นแสงสว่างนำทาง และเสริมมงคลให้กับชีวิตในทุกย่างก้าวครับ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่า การที่เราเกิดวันจันทร์ อังคาร พุธ หรือวันไหนๆก็ตาม มันส่งผลอะไรต่อชีวิตของเราบ้างอย่างแท้จริง หากท่านเคยได้ยินคำว่า ดวงวันเกิด แล้วอยากจะรู้ให้ลึกไปกว่าแค่คำทำนายว่า รากฐานของมันมาจากอะไรกันแน่ หรือแม้กระทั่ง ท่านอาจจะเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ สวดคาถาสั้นๆก่อนนอน หรือก่อนออกจากบ้าน แล้วท่านอยากจะรู้ว่าคาถาเหล่านั้นมีพลานุภาพอย่างไร ใช้เพื่ออะไร และบทไหนที่ถูกสร้างมาเพื่อท่านโดยเฉพาะครับ รายการในวันนี้คือการถอดรหัสภูมิปัญญาความเชื่อที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษของไทยเราอย่างยาวนาน จากเรื่องราวของชาติกำเนิด7วัน ที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับดวงดาวบนฟากฟ้า เทพเจ้าผู้คุ้มครอง และบทคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นกุญแจนำทางให้ท่านได้เข้าใจรากเหง้าของตนเอง และรู้จักการสร้างบุญบารมีในแบบที่ถูกต้องตามจังหวะชีวิตของท่านอย่างแท้จริงครับ ในคติความเชื่อของไทยเรานั้น เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา กับความเชื่อดั้งเดิมแบบพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยการดำเนินชีวิตในโลกอย่างมีความสุขและปลอดภัย โบราณอาจารย์ท่านได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ที่เกิดในแต่ละวันนั้น มีชาติกำเนิดมาจากเทพเจ้าที่ปกปักรักษา และครองอำนาจในวันนั้นๆ ขอให้ท่านลองจินตนาการตามนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การดูดวงหรือการทำนายโชคชะตาแบบผิวเผิน แต่มันคือการเข้าใจพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณของเราตั้งแต่แรกเกิด มันคือการบ่งบอกถึงบุคลิกภาพ พลังชีวิต จุดแข็งที่เราควรจะนำมาใช้ และจุดอ่อนที่เราต้องระมัดระวังและหาทางแก้ไข ตลอดจนแนวทางการสร้างบุญกุศลที่เหมาะสมกับพื้นดวงชะตาของเราโดยตรงครับ หลายคนอาจมองว่าเป็นความงมงาย แต่สำหรับผมแล้ว การเข้าใจรากเหง้าเหล่านี้ คือภูมิปัญญาชั้นสูงของคนโบราณ ที่สังเกตธรรมชาติและพลังงานของจักรวาล มันช่วยให้เราปรับจูนจิตใจของเราให้เข้ากับกระแสพลังงานของโลกได้อย่างกลมกลืนมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจตัวเอง เราก็จะเข้าใจโลก และเมื่อเราเข้าใจโลก เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างราบรื่นและมีสติครับ บัดนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังชีวิตของแต่ละวันเกิดกัน ขอให้ท่านตั้งใจฟังในวันเกิดของท่านเป็นพิเศษ และลองพิจารณาดูว่า ตรงกับตัวตนของท่านมากน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ชาติกำเนิดแห่งสุริยเทพผู้เปล่งรัศมี ท่านที่เกิดในวันนี้ ถือว่ามีชาติกำเนิดจากพระอาทิตย์โดยตรง พลังของท่านคือพลังแห่งแสงสว่าง เปรียบเสมือนบารมีที่แรงกล้า เป็นผู้ให้ เป็นศูนย์กลาง และเปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ครับ บุคลิกตามตำรา ท่านเป็นคนกล้าหาญ มีความเป็นผู้นำสูง มีความโดดเด่นอยู่ในตัวเอง แม้จะดูใจร้อนหรือใจนักเลงไปบ้าง แต่ลึกๆแล้ว เป็นคนมีเมตตาสูงมาก มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน แต่ข้อควรระวังคือทิฐิและความใจร้อนที่อาจเผาไหม้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้ครับ ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำองค์กร หรือเป็นคนที่เพื่อนๆมักจะนึกถึงเป็นคนแรกเมื่อมีปัญหา เพราะท่านให้ความอบอุ่นและเป็นที่พึ่งได้ครับ การเสริมบุญ ให้ท่านทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่นการถวายหลอดไฟ เทียนไข หรือเติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญในช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การฝึกแผ่เมตตาให้ศัตรู เพื่อลดทิฐิและความร้อนในใจของตนเองครับ คาถาประจำวันเกิด อวิชสุนุสานุติ สวด6จบ บทนี้คือคาถาพระนารายณ์แปลงรูป มีอานุภาพทางเมตตามหานิยมอย่างสูง ใช้ในการเจรจาต่อรอง การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเมื่อต้องการโน้มน้าวใจคนให้คล้อยตาม ทำให้คำพูดของท่านมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ชาติกำเนิดแห่งจันทรเทพ ผู้สงบนิ่ง ท่านมีชาติกำเนิดจากพระจันทร์ เป็นสัญลักษณ์ของความนุ่มนวล อ่อนโยน และความสงบเยือกเย็น ท่านที่เกิดวันจันทร์จึงมักมีจิตใจที่ละมุนละไม รักความสงบ แต่ภายในนั้นซ่อนพลังแห่งความเข้าใจสรรพสิ่งไว้อย่างลึกซึ้ง บุคลิกตามตำรา ท่านเป็นคนสุภาพ อ่อนโยน มีเสน่ห์ พูดจาไพเราะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดี มีจิตใจโน้มเอียงไปในทางธรรมะ รักครอบครัวและพวกพ้อง แต่จุดอ่อนคือความลังเล ความน้อยใจง่าย และอารมณ์ที่อ่อนไหวเหมือนดังข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองครับ ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันจันทร์มักจะทำงานเกี่ยวกับการดูแล การบริการ หรือศิลปะ เช่นพยาบาล นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ ศิลปิน หรือนักเขียน เพราะท่านมีความสามารถในการเข้าถึงจิตใจคนครับ การเสริมบุญ ควรถวายของที่มีลักษณะนุ่มนวลหรือเป็นของเหลว เช่นน้ำดื่มบริสุทธิ์ นม หรืออาหารที่ไม่ปรุงแต่งรสจัดจ้าน และที่สำคัญคือการพยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางจิตใจครับ คาถาประจำวันเกิด อิระชากตะรสา สวด15จบ บทนี้คือคาถากระทู้จัดแบบ โบราณอาจารย์ท่านใช้ในทางคุ้มครองป้องกันภัย ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง เปรียบเสมือนมีเกราะแก้วคุ้มครองกาย ทำให้จิตใจที่อ่อนไหวง่ายนั้นแข็งแกร่งและมั่นคงขึ้นครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ชาติกำเนิดแห่งอังคารเทพ นักรบผู้หาญกล้า ท่านเกิดมาจากเทพแห่งสงคราม พลังงาน และการปกป้องคุ้มครอง จิตใจของท่านจึงมีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ รักความยุติธรรม และไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆ บุคลิกตามตำรา ท่านเป็นคนตรงไปตรงมา จริงใจ มีพละกำลังทั้งทางกายและทางใจสูง เป็นนักสู้ แต่ด้วยความเป็นนักรบนี้เอง จุดอ่อนคือความหุนหันพลันแล่น ใจร้อน โมโหร้าย และบางครั้งก็ดื้อรั้นไม่ยอมคน ต้องฝึกเจริญสติและความสงบเยือกเย็นให้มากครับ ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันอังคารมักจะอยู่ในสายงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญและการตัดสินใจที่เด็ดขาด เช่นทหาร ตำรวจ ศัลยแพทย์ หรือนักกีฬา เพราะท่านมีจิตใจที่พร้อมจะลุยและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับ การเสริมบุญ การทำบุญที่เกี่ยวกับการเสียสละเลือดเนื้อหรือพละกำลัง เช่นการบริจาคโลหิต การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือทำบุญกับมูลนิธิกู้ภัยต่างๆ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดและเปลี่ยนพลังแห่งการต่อสู้ให้กลายเป็นพลังแห่งการช่วยเหลือครับ คาถาประจำวันเกิด ติหังจโตโรถินัง สวด8จบ บทนี้คือคาถาฝนแสนหา เป็นคาถาที่ให้ผลทางเวตาอย่างน่าอัศจรรย์ครับ และยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆได้อีกด้วย เป็นการปรับพลังงานที่แข็งกร้าวของดาวอังคารให้อ่อนโยนลง ทำให้คนเกรงขาม แต่ก็เมตตาเอ็นดูครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ ชาติกำเนิดแห่งพุทธเทพ เทพเจ้าแห่งปัญญา ท่านที่เกิดในวันพุธ ถือว่าได้รับพรจากเทพเจ้าแห่งปัญญา การสื่อสาร และไหวพริบปฏิภาณครับ แต่มีความพิเศษก็คือจะแบ่งพลังงานออกเป็น2ช่วงเวลา คือพุธกลางวัน และพุธกลางคืนครับ สำหรับท่านที่เกิดพุธกลางวัน นับตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นของวันพุธ บุคลิก ท่านเป็นคนฉลาดหลักแหลม มีวาทศิลป์เป็นเลิศ เจรจาค้าขายเก่ง เรียนรู้ได้รวดเร็ว มีความคิดสร้างสรรค์ มักมีโชคในด้านการค้า การทูต หรืองานที่ต้องใช้วิชาความรู้เฉพาะทางครับ คาถาประจำวันเกิด ปีสำระโลปุสัตพุทธ สวด17จบ บทนี้คือคาถาพระนารายณ์เคลื่อนสมุทร ใช้ในการเปิดการเจรจา เปิดช่องทางทำมาหากิน ขอความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือเมื่อต้องเสนองานใหม่ๆให้สำเร็จลุล่วง ทำให้คำพูดของท่านมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือครับ สำหรับท่านที่เกิดพุธกลางคืน นับตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้าของวันพฤหัสบดี บุคลิก ท่านที่เกิดในเวลานี้จะได้รับอิทธิพลของพระราหูเข้ามาผสม จึงมีบุคลิกที่เงียบขรึม คิดลึกซึ้ง มีโลกส่วนตัวสูง และบ่อยครั้งมักมีสัมผัสที่6หรือมีพลังจิตที่เข้มแข็งกว่าคนทั่วไป มีความกล้าได้กล้าเสีย คาถาประจำวันเกิด คับพุทธปันธุธรรมวัคคะ สวด12จบ บทนี้คือคาถาพระนารายณ์พลิกแผ่นดิน มีอานุภาพสูงมากในการพลิกฟื้นดวงชะตา แก้เคราะห์กำหนัก หรือปลดล็อกอุปสรรคที่ขัดขวางโชคลาภ ทำให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ชาติกำเนิดแห่งพระพฤหัสบดีเทพ ปูชนียบุคคล ท่านมีชาติกำเนิดจากพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเทพแห่งปราชญ์บรมครู และนักบวช ผู้ที่เกิดในวันนี้จึงมักได้รับความเคารพนับถือจากคนรอบข้าง มีวิถีแห่งความคิดที่ลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม บุคลิกตามตำรา ท่านเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความมั่นคงในจิตใจ จริงจังกับชีวิต มีสติปัญญาเป็นทรัพย์ รักความยุติธรรมและศีลธรรม มักเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้อื่น แต่บางครั้งก็อาจจะยึดติดกับหลักการมากจนเกินไป จนกลายเป็นคนหัวโบราณ หรือสอนคนอื่นมากเกินไปได้ ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นครูบาอาจารย์ นักพิพากษา นักกฎหมาย หรือนักปราชญ์ราชบัณฑิต เพราะท่านมีความสุขกับการแสวงหาความรู้และถ่ายทอดให้ผู้อื่น การเสริมบุญ การทำบุญที่เกี่ยวกับการส่งเสริมปัญญา เช่น การบริจาคหนังสือ สื่อการเรียนการสอน การให้ทุนการศึกษา หรือบวชเรียนพระเณร จะเป็นการเสริมบารมีของท่านโดยตรง คาถาประจำวันเกิด พะ สัม สัม วิ สะ เท พะ สวด 19 จบ แก้ไขจากต้นฉบับเล็กน้อยเพื่อความถูกต้องตามตำรา บทนี้คือคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพ เป็นคาถาที่ส่งเสริมอำนาจ บารมี และความน่าเชื่อถืออย่างสูงสุด ทำให้คำพูดของท่านศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพยำเกรง และยังเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ชาติกำเนิดแห่งสุกรเทพ แห่งศีลและความสุข ท่านกำเนิดจากพระศุกร์ เทพเจ้าแห่งความงดงาม ความรัก ศิลปะ และความรื่นรม ผู้ที่เกิดในวันนี้จึงมักมีศิลปะในหัวใจ มีเสน่ห์ดึงดูดโดยธรรมชาติ และรักในความสุขสบาย บุคลิกธรรมตำรา ท่านเป็นคนมีรสนิยมดี รักสวยรักงาม อ่อนโยน มีวาจาไพเราะน่าฟัง ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง เข้ากับคนง่าย แต่จุดอ่อนคืออาจจะรักสบายเกินไป ติดในวัตถุ หรือมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงได้ง่ายต้องฝึกปล่อยวาง ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันศุกร์มักเป็นศิลปิน นักออกแบบ นักแสดง นักดนตรี หรือทำงานในแวดวงความสวยงาม และการทูต เพราะท่านมีความสามารถในการสร้างสรรค์ความสุขและความงามให้แก่โลก การเสริมบุญ ให้ทำบุญกับสิ่งที่สวยงามและมีความสุข เช่น บริจาคเสื้อผ้าอาภรณ์ ทำบุญกับศิลปิน หรือดูแลธรรมชาติ และสัตว์โลกที่น่ารักน่าเอ็นดู เพื่อส่งเสริมพลังแห่งความเมตตาของท่าน คาถาประจำวันเกิด วา โท โน อะ มะ มะ วา สวด 21 จบ แก้ไขจำนวนจบตามตำราโบราณ บทนี้คือคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์แม้ชื่อจะดูน่าเกรงขาม แต่กลับเป็นคาถาเมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์อย่างแรงกล้าที่สุดบทหนึ่ง ทำให้เป็นที่รักใคร่แก่คนทั้งหลาย ใครเห็นก็เมตตาเอ็นดู เหมาะสำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ชาติกำเนิดแห่งเสาเทพ ผู้ผ่านทุกข์ ท่านที่เกิดในวันนี้มีชาติกำเนิดจากพระเสาร์เทพเจ้าแห่งความอดทน การรอคอย และบททดสอบ ท่านจึงเปรียบเสมือนนักรบที่ผ่านศึกมาอย่างโชคโชน มีความแข็งแกร่งอย่างลึกซึ้ง และสามารถฟื้นตัวจากปัญหาได้อย่างดีเยี่ยม บุคลิกตามตำรา ท่านเป็นคนเด็ดเดี่ยว มั่นใจในตนเองสูง มีความมุ่งมั่น อดทนเป็นเลิศ และขยันขันแข็ง แต่ชีวิตมักจะเจออุปสรรคหรือบททดสอบที่หนักหน่วงกว่าคนอื่น เพื่อขัดเกลาให้ท่านกลายเป็นเพชรเม็ดงาม แต่บางครั้งก็อาจจะเคร่งเครียดเกินไปหรือเก็บกดความทุกข์ไว้คนเดียวได้ ตัวอย่างในชีวิตจริง คนเกิดวันเสาร์มักทำงานที่ต้องใช้ความอดทนสูง และโครงสร้างที่มั่นคง เช่น วิศวกร สถาปนิก เกษตรกร หรือนักวิจัยที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลสำเร็จ การเสริมบุญ การทำบุญกับผู้ที่ทนทุกข์ทรมาน เช่น ผู้ป่วยเรื้อรัง คนพิการ หรือการสร้างสาธารณูปโภค เช่น สร้างถนน สร้างสะพาน และการปล่อยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ดี คาถาประจำวันเกิด โส มา นกะ ริ ถา โถ สวด10 จบ บทนี้คือคาถาพระนารายณ์ถอดจักร เป็นคาถาที่มีอานุภาพในการป้องกันสิ่งลี้ลับ คุณไสย มนต์ดำ และถอดถอนอาถรรพ์ต่างๆ เปรียบเสมือนการปลดปล่อยพันธนาการแห่งความทุกข์และอุปสรรคให้คลายออกไป ท่านผู้ฟังครับ การสวดคาถาตามกำลังวันเกิดในแต่ละวัน ไม่ใช่แค่การท่องบนไปอย่างไร้จุดหมาย หรือเป็นแค่พิธีกรรมที่ทำตามๆกันมา แต่แก่นแท้ของมันคือการตั้งเจตนา หรือ intentional practice เพื่อปรับจูนกระแสจิตของเราให้เข้ากับคลื่นพลังงานดั้งเดิมของวันเกิดตนเอง หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน ชีวิตของคนเราก็เหมือนเครื่องรับวิทยุ จักรวาลนี้กำลังส่งคลื่นความถี่ของโชคลาภ ความสำเร็จ และความสุขออกมาอยู่ตลอดเวลา แต่เครื่องรับของเราอาจจะยังจูนคลื่นไม่ตรง คาถาประจำวันเกิดเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนตัวเลขบนหน้าปัดวิทยุที่เป็นช่องสถานีเฉพาะตัวของท่าน เมื่อท่านเปล่งเสียงสวดมนต์ด้วยสมาธิและศรัทธา จิตของท่านจะเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ที่ถูกต้อง และจะสามารถจูนเข้ากับจังหวะของโอกาส และโชคชะตาที่ดีงามได้ง่ายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ครับ การทำเช่นนี้ทุกวันก็เหมือนกับการที่เราปิดทองหลังพระให้กับดวงชะตาของตัวเองนั่นเองครับ การปิดทองที่องค์พระปฏิมานั้นเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระพุทธเจ้าฉันใด การสวดมนต์ประจำวันเกิดก็คือการปิดทองให้กับจิตวิญญาณของเราฉันนั้น วันละนิดวันละหน่อย ทองคำแห่งบารมีก็จะค่อยๆสุบปลั่ง เปล่งประกาย ปกป้องคุ้มครอง และนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของเราเองครับ ตอนสุดท้าย บทสรุปและข้อคิด กุญแจอยู่ในมือท่าน ดวงเกิดหรือชาติกำเนิด อาจไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถกลับไปแก้ไขหรือควบคุมได้ แต่วิธีการเสริมพลังชีวิตด้วยการสร้างบุญให้ถูกทาง และการใช้บทสวดมนต์ที่ตรงกับธาตุแท้ทางจิตวิญญาณของเรานั้น คือสิ่งที่เราทุกคนสามารถที่จะเลือกทำได้ในทุกๆวันครับ ในวันที่ท่านรู้สึกเหนื่อยล้า สับสน หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ผมขอให้ท่านลองหยุดนิ่งๆสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วน้อมใจของท่านให้ตั้งมั่น แล้วเริ่มสวดคาถาประจำวันเกิดของท่านด้วยความศรัทธา ท่านอาจจะค้นพบว่า โชคดีที่ท่านตามหามาทั้งชีวิตนั้น มันอาจจะซ่อนอยู่ในบทสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาจจะเคยละเลยมาตลอดก็เป็นได้ ผมขอเชิญชวนให้ท่าน ลองนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังดูนะครับ ลองสวดคาถาตามวันเกิดของท่านให้ครบตามจำนวนจบ ติดต่อกันอย่างน้อย 7 วัน แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตและจิตใจของท่านเอง แล้วจดบันทึกไว้ และหากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ขอได้โปรดแบ่งปันส่งต่อให้กับเพื่อนหรือคนที่ท่านรักและปรารถนาดี เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นกัน และสุดท้ายนี้ ผมอยากจะให้ทุกท่านมาร่วมสร้างพลังงานดีๆร่วมกันครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ท่านเกิดวันอะไร และตั้งใจจะเริ่มสวดคาถาบทนี้ในคืนนี้เลยหรือไม่ และขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้ ร่วมกันเปล่งเสียงสาธุในใจ หรือพิมพ์คำว่าสาธุในช่องคอมเมนต์ลงไว้ เพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ขอให้บทสวดมนต์และภูมิปัญญาแห่งบรรพชนนี้ เป็นประทีปส่องสว่างนำทางชีวิตของทุกท่าน และขอให้ศรัทธาที่ท่านได้ตั้งมั่นในวันนี้นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุข ปัญญา และปาฏิหาริย์ให้กลับคืนสู่ชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพราะในครั้งต่อไปเราจะมาเจาะลึกในศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สวัสดีครับ